สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้กับบรรยากาศ 5 โมงแลง ตะเว็นกำลังอ่อน แดดกำลังอ่อนๆ พี่น้อง มาอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่กับหมูกับหมากับเป็ดกับไก่ <laughs> กับปลา อยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศดี กว้างขวาง ปลอดโปร่ง มื้อนี้ก็นั่งเว้านั่งจาให้พี่น้องได้เห็นหน้าค่าตา บ่ได้ไปแมวล่า แล้วก็บ่ได้ไปไลฟ์สด เนื่องจากสถานการณ์ทางบ้านบ่สะดวกสบาย บ่ได้ไปบ่ได้มาดอกพี่น้อง อยู่ทุ่งอยู่ท่าพี้ละ พี่น้องก็ถามมาหลายว่าได้ไปแมวล่าบ่ ได้ไปไลฟ์สดบ่ บอกได้คำเดียวสั้นๆ ว่าบ่ได้ไป หรือว่าบ่ <laughs> นี่ละพี่น้องเอ๋ย ปลูกไว้ เคียยังบ่ทันได้ยาว ยังบ่ทันได้ไกล เกิดหมากเกิดผลแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วนะ มึงแน่หน่วยนี่สุกแล้ว พุ้นน่ะ อีกสองหน่วยหนึ่งอยู่ทางในพุ้น <laughs> พอยำกรอบๆ พอดี เอ้า แม่นหยังอีกนี่ก็ได้ ว่าต้องไปไสแล้วเนี่ย หมุนไปนำ จักเขาไปไส คนอยู่ไสก็ไปนั่น ถุงเงิน ไว้นะมานี่ โอ้ ไป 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 มันสิมายำของบักขาม ไป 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 มันสิมายำผัก ไป
ก็รู้เรื่องเนี่ยหมา
<laughs> กับบรรยากาศยามมื้อแลง ให้น้ำผัก หดผักไว้ถ้ากิน ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง เพีย เบ้ย สิไปขายไสนี่แหม <laughs> คืองามแท้ สิไปขายตลาดไสน่ะ ไปตลาดเมืองทองบ่ <laughs> อ้าว มีฮอดผักบัวดอน พี่น้องเคยเห็นบ่ต้นหอมดอน บ่แม่นเพิ่นบอกเลขตินี่ ต้นเดียวโคโลอยู่นี่ ไปทางพุ้นนั่นก็บอกเลขได้ อันเลขหยังพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนั่น หอมบอกเลข <laughs> มีหอมต้นหอมดอนไหม โอ้ พุ้นน่ะ ผักกะหล่ำ ผักสลัด แล้วก็บักเขือ
ขายบักสลัดได้มันกินเลย
ผักสลัดแย่กันดูดอาหารพี่น้อง ใบหยอว่ามันผักกาดหยอ
โทรศัพท์ข่อย
อยู่ไสล่ะ
ไปรับไหมผู้ใดโทรมาวะ ไปรับโทรศัพท์
เวลาเดี๋ยวข่อยหดต่อมา เอา โทรศัพท์เพิ่นมาเพิ่นก็เลยไปรับ เดี๋ยวไปยายจื้นก็สิหดผัก เพิ่นน่ะเฮ้ย กับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องพี่ ต้นหอมกับพุ่น มันธรรมดาเด้อนี่ อึดอยู่อึดกินพี่น้อง มีหลายพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา บุรพาก็มีบักแตง ขาดอย่างเดียวบุนี่ บ่เหลียวเห็นต้นผักอีตู บ่ได้เอามาแซมไว้เนาะ
ไอ้ตู้คนน่ะอยู่หั่นน่ะบ่ได้ปลูกมาปลูกน่ะมาแล้วบ่ได้ปลูกน่ะ
เอามาแซมไว้หามันได้กิน กำลังใหญ่บางนึงหั่น คือจังสิบ่ยั่งนี่พากันหอมป้อมก็ได้
แหงมันแดดโพด
มันต้องให้น้ำเช้าแลงเช้าแลง เริ่มอากาศเริ่มสิร้อนแล้วยังกลางเว็น ดอกสามเหลี่ยม ต้นสามเหลี่ยมบัดนี้ ปลูกไว้ บ่ได้ปลูกได้นี่มันขึ้นเอง
อันนี้เฮ็ดทางมื้ออื่นว่ามื้ออื่นมันเกิดเกิน
เอ้ย
บ่บัวบ่แม่นมื้ออื่น
<laughs> ปลูกบวบรอบสองตัวนี้ เขาเอิ้นอีหยังก็ตอมนี่
โอ้แต่ว่าอีหยังบ่ดอกอีลุ่มปูเป่า
โอ้ยแม่นดอกมันต้องหอมกว่านี้อีลุ่มปูเป่า
โอ้มันเป็นหมากแล้วมันสิหอมหรือผู้ใดว่าหมากมันหอมอยู่เนี่ยบ้านใด
เอ้านี่บ่หมากอีลุ่มปูเป่า
เออ
เพราะว่ามันหมากสามเหลี่ยมแหม หมากสามกีบ
มันเป็นดอกเพิ่นจังสิหอม
เดี๋ยวเจ้าน้อยก็ไปเกี่ยปลาแล้ว ได้ยินเสียงคนมันบ่อนบุบับบุบับ ปลากำลังสิใหญ่ ถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สถานที่หม่องยายจื้นอยู่ มื้ออื่นก็ โอ้ มื้ออื่นภายในเดือนหน้าเขาเจ้าก็สิติดเน็ตให้แล้ว แล้วก็สิมีจอหนัง สิมีเน็ตใช้ ปองเว้นนั่นไลฟ์สดไปพี่น้องเอ้ย ภาพแตกภาพค้างภาพหยังไปสถิบ ซึ่งบ่อยากไลฟ์สดโดน ย้านพี่น้องรำคาญเบิ่งยาก พี่น้องเข้ามา 10 กว่าคน บ่พอ 5 นาทีก็ออกไป คนเบิ่งบ่ชัด ไป บัดนี้สิพาพี่น้องย่างหาเลาะเบิ่งทางพี้ ไปเลาะปลาบ่อนให้พี่น้องเบิ่งกัน มันได้ยินเสียงคนนั่นตั๊ว มันได้ยินเสียงคนมันก็ย่าง มันก็มาแล้ว ไปพี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ พู้นน่ะ ได้ยินเสียงคนมา เดี๋ยวจักหน่อยจั่งกิน ปลากำลังใหญ่พี่น้อง เอาขึ้นไปกินดูแล้วละ วังหนึ่งหั่นกะ วังปีใหม่วังหั่นเขาเจ้าก็เอาขึ้นไปกินเรื่อยอยู่ ทั้งย่างทั้งเผา พู้นน่ะ หิวอาหารแล้วเด้ เคยกินยามมื้อแลง ซ้ำนี่หว่านให้กินแล้ว แสงแดดพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลง นั่นได้ยินเสียงคนแฮงมาหลายบาด พู้นน่ะ เบิ่งเอาติพี่น้อง บ่ทันได้หว่านเหยื่อเด้นี่ คันหว่านเหยื่อขึ้นแฮงสิหลาย เดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาหว่านให้เพิ่นก่อน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก คือบ่มา ไก่มันย้าน เอ้า หว่านไว้นี่ล่ะ มาทางพี้บาดนี่ โอ้ย จักไผถิ่มไม้ลงเนาะ เงือดเด้ ความสามารถเฉพาะตัวพี่น้อง ถ่ายเอง ภาพอาจสิบ่นิ่งบ่ถืกตาพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ มาลางเทื่อ ความสามารถเฉพาะตัว ถ่ายเอง ทำเอง คุณพี่น้อง หว่านเป็นจุดเป็นจุดพี่น้อง ปลามันเคยกิน มึงมองนี่บาด เขากินกับเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มอยู่ เอานี่ละ เพิ่นเคยกินอยู่นี่ละ เอาตีกันแล้ว ซุมหันกระได ญาติกันกินแล้ว โอ้ย ไก่ตีกันละบาดพี่น้องเอ้ย พุ้น พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศ เบิ่งปลาในสา กำลังกินเหยื่อ ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง เห็นกันนะ ไก่เป็นตีกันวะ แย่งกันกินแล้ว เฮ้ยละ สิมาเอาน้ำให้มันกิน ถือปักบ่เดียว เมฟแอดแลดไปไสละบาด นั่น นั่น ไปไสละบาด เอา ใช่ล่ะ เซาตีกันแล้ว โอ้ สูนี่เนาะ มาซะแม่ เก็บแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง อ่ะ พี่น้อง หลังจากเกียปลาเกียไก่แล้ว บาดนี้กะมาคุยกันจักหน้อย ก่อนสิได้ปิดคลิปไว้ แม่ยายจื้นกะ <coughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นว่า ผู้เพิ่นถามมาว่า คือบ่ไปไลฟ์สด คือบ่ไปแมวล่า บ่ได้ไปพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้า ให้สถานการณ์ทางบ้านปลอดภัยก่อน เดี๋ยวแม่ยายจื้นก็สิไป บ่ได้เซาดอกพี่น้อง บอสเพิ่นก็ถามมาอยู่ ยังบ่ทันได้จบเกมดอก ยังสิสู้ต่อไปอยู่ สิไปฮอดไสนั่นก็จั่งเบิ่งเหตุการณ์เอาเด้อพี่น้อง บ่ได้ปะ บ่ได้ละ ยังคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอยู่คือเก่า สำหรับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ แม่ยายจื้นก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ ยังมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องทำ ก็ต้องเฮ็ด ก็ต้องทำ อยู่กับทางบ้านทางซองพี้ละ พี่น้องอาจสิถามมาว่ามันธุระอีหยัง ว่าซั่นว่า โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง เว้าแล้วก็เพิ่นสิว่าแม่ยายจื้นเล่นโต บ่แม่นเด้ มันมีแนวเฮ็ดอยู่ เทิงเพิ่นก็สิมาตอนนี้สิได้ย้ายของออกจากบ้าน ทางในบ้านออกมาท่งไฮ่ท่งนา เดี๋ยวนี้ช่างเพิ่นก็บ่ทันได้มาเฮ็ดให้ดอก ก็ต้องรอสักก่อน นี่ล่ะ วางไวๆ นี่ล่ะ วันที่ 4 ประมาณสิ้นเดือนนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้มาเคลื่อนย้ายออกมาท่ง แล้วก็สำหรับพี่น้องผู้ถ้ารอติดตามชม พี่น้องถ้ารอเบิ่งผลงานแม่ยายจื้นกะ เอา รับรองว่าเห็นแท้แน่นอน สิเป็นในรูปแบบใดพี่น้องถ้าคอยติดตามชม บ่ถิ่มบ่ปะพี่น้องดอก แล้วก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม 71,900 แล้วพี่น้อง ดีอกดีใจนำอยู่ ดีอกดีใจ นี่แหละจังสิหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปโลด แม่ยายจื้นกะอยู่ท่งอยู่ท่านี่แหละ เดี๋ยวสิมีอันใดให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลา เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมเด้อ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคน เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกับสับกระดิ่งให้ดังกริ๊งกริ๊ง อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่ยายจื้นไปจังซี่ตลอด แม่ยายจื้นกะสิหาผลงาน สิหาแนวนั้นแนวนี้ให้พี่น้องเห็น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บ่ว่าสิไปจักหน่อยก็ว่าไปซิดเบ็ด จักหน่อยก็ว่าไปแงะไข่มดแดง จักหน่อยก็ว่าหานั่นหานี่ สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่เซา เอา ปิดคลิปนี้ไว้ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพบพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โชคดีนะพี่น้องเด้อ